เช้านี้เป็นบรรยากาศของลานกางเต็นท์ กู๊ดฟาร์มทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ลานกางเต็นท์กลางหุบเขา ติดลำธารน้ำไหลแรงมาก คลิปนี้มาจอดนอนริมน้ำ นอนเต็นท์หลังคารถนะครับ อากาศตอนกลางคืนคือฝนตกพรำๆนะ นอนหลับสบายนะครับ ไม่ร้อนเลย ก็ผมออกจากน้ำตกผาตาดแล้วก็มุ่งหน้ามาที่นี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในอำเภอทองผาภูมิเช่นกัน ก็ขับมาไม่ไกลประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้ว นะครับบรรยากาศ แต่ผมพาเดินชมลานเรื่อยๆ ตรงนี้มีสะพานนะ สามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ไปเราข้ามไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า น้ำไหลแรงมากๆนะ มุมนี้ก็กางเต็นท์ได้นะครับ แล้วก็โค้งเนี่ยสวยนะผมว่า ค่ากางเต็นท์นะครับ 200 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ ไม่มีบริการ Wi-Fi นะ สัญญาณโทรศัพท์ผมใช้ DTAC แรง True เจ้าของร้านก็บอกว่าแรง ส่วน AIS ใช้ได้นะครับ พอมีจุดนี้เป็นส่วนกลางเป็นเหมือนลานกองไฟเนาะ บรรยากาศลานร่มรื่นนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ปกคลุม ลานกางเต็นท์จะติดลำธารตลอดแนวเลยนะ มาดูมุมฝั่งนี้กันบ้างครับ โอ้ น้ำไหลยาวไปนู่นเลยนะ ก็คือทางเข้าลานเนี่ยเข้ามาจากทางนี้ จุดนี้ก็เป็นลานสนามหญ้าอีกลานหนึ่งนะครับ ก็มีพื้นที่เยอะนะ เลือกกางกันได้ตามใจชอบ ส่วนริมน้ำก็ยาวไปถึงสุดขอบลานนู่นเลยครับ โหบรรยากาศดีมากนะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อดีกว่า เดี๋ยวไปดูห้องน้ำที่อยู่ตรงนี้กัน ห้องน้ำดูสวยงามดีครับไปดูซิข้างในเป็นยังไงจุดนี้ก็มีจุดทิ้งขยะนะครับ ซิงค์ล้างจาน โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเป็นเอกลักษณ์ดีนะสวยดีนะครับมีกระจกแล้วก็อ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนครับเดี๋ยวลองดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำโอ้โหสะอาดมากนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ที่แขวนเสื้อผ้านะเดี๋ยวเราเปิดดูอีกสักห้องหนึ่งครับ โอเคครับมีเครื่องทำน้ำอุ่น ที่แขวนเสื้อผ้า แล้วก็เป็นชักโครกให้นั่งนะครับ โดยรวมสะอาดมากนะครับห้องน้ำดีเลยอ่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ดูด้านหลังตรงนี้เป็นยังไง อ๋อเป็นโถปัสสาวะชายนะครับ โอเคห้องน้ำโดยรวมสะอาดมากครับ แล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ที่ ติดริมน้ำนะ น้ำแรงล่องห่วงยางได้เลยครับ น้ำแบบยาวไปตลอดสายเลยนะ โค้งไปนู่นเลย ซึ่งน้ำเนี่ยครับจะไหลมาจากภูเขาด้านบนนะครับ พอเป็นฤดูฝนน้ำจะเยอะแล้วก็แรงเป็นพิเศษนะ ส่วนฝั่งตรงข้าม สามารถกางเต็นท์ได้ โดยมีทางเข้าอีกทางหนึ่งอยู่ฝั่ง ช่องนั้นนะครับเห็นไหมขับเข้ามาได้ ขับเข้ามาเรื่อยๆซึ่งจุดด้านนี้ก็มีห้องน้ำหนึ่งจุดเดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็ขับมาจอดรถนอนริมน้ำกับผมก็ได้ครับเราเดินข้ามสะพานกลับไปจุดที่เรากางเต็นท์ดีกว่า สะพานลื่นนะเพราะว่าเปียกน้ำฝนนะครับ ระวังกันด้วย เนี่ยครับมุมตรงเนี้ยบรรยากาศดีมากเลย น้ำแรงแล้วก็เป็นโค้งน้ำยาวไปนู่นเลยนะ มุมเนี้ยเด็ดผมว่าสวยดี แต่มุมผมก็สวยนะครับร่มรื่นแล้วก็ติดโค้งน้ำเหมือนกันนะ เรามาดูห้องน้ำบริเวณจุดนี้กันครับ จุดนี้จะมีประมาณ6ห้องนะ เราเดินไปดูสักห้องหนึ่ง ก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนก่อนใช้งานนะครับ เป็นชักโครกนะครับมีฝักบัวอาบน้ำ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะ โดยรวมห้องน้ำทั้งสองฝั่งสะอาดมากนะครับ ดีเลยแหละห้องน้ำโอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Good Farm ทองผาภูมิกาญจนบุรีนะ โดยรวมลานสวยครับติดริมน้ำ โอเคเดี๋ยวผมก็ ทานกาแฟแล้วเก็บของกลับดีกว่า